สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แพทและโรงงานตกแต่งรถตู้ยนต์เจริญจะพาทุกคนมาชมภายในรถตู้ วี ไอ พี Toyota Commuter ค่ะ คันนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดของทางร้านเลยนะคะ บอกว่าสีแซ่บมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าค่ะว่าแซ่บยังไงเนาะ นี่เลย สีส้มขาวค่ะ สีโดดเด่นจัดจ้านมากๆ คันนี้เนี่ยหลังคาเป็นหลังคาลายซีรีส์เก้านะคะ ลายขายดีของทางร้านค่ะ ของมันต้องมีค่ะ ไฮไลท์ของคันนี้จะอยู่ที่เบาะคู่หน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยคิ้วสีทอง ระบบเนี่ยเป็นระบบปรับแบบ manual นะคะ อันนี้เราปรับเอนนอนได้ ขึ้นออก มีที่เก็บของอเนกประสงค์ด้วยค่ะ ต่อไปเป็นคอนโซลนะคะ อันนี้เนี่ยดีไซน์ใหม่ล่าสุดของทางร้านเหมือนกันค่ะ เก็บของได้เยอะมาก ที่วางแก้ว ตรงนี้ นี่เราสามารถเก็บของได้อีก มีทั้งหมดสามช่องด้วยกันค่ะ คิ้วไฟเนี่ย จะเชื่อมต่อกับบันไดเทพ นี่เลย ขายดีของทางร้านเหมือนกันค่ะ คือถ้าแต่งก็ต้องมีบันไดเทพ เพราะไม่งั้นจะดูแบบไม่โดดเด่น ไฟตัวนี้ค่ะลูกค้าสามารถเปิดปิดได้อันเดียวกับไฟบันได นี่ เผื่อวันไหนเราเออแบบว่าไม่อยากเปิด เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันดีกว่าค่ะ ข้างหน้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นระบบควบคุมไฟนะคะ กับเครื่องเสียงค่ะ เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ทุกคนดูนะคะ ปุ่มเนี่ยจะอยู่ด้านบนนี้ทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะไฟทั้งหมด ตัวไฟซ่อนเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ นี่ แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่สไตล์ของเราเลย ประมาณนี้ คันนี้เนี่ยเครื่องเสียงเนี่ยเป็นชุดใหญ่ค่ะ Android สิบ นิ้วค่ะ นี่ มี power สอง channel สี่ channel ลำโพงซับ ลำโพง หกจุดห้า นิ้วทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกันเนาะ เสียงเนี่ยดีมากๆค่ะ
Right through me. You're the reason that I just can't concentrate.
ตัวนี้ก็จะมีคอนโซลเกียร์อีกนะคะ เราเอาไว้ใส่ปรี คอนกล่องกลางค่ะ เก็บของได้เยอะมากๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ว่าตู้ซับเนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไง นี่เลยตู้ซับอยู่ตรงนี้นะคะเซ็ตซับสิบนิ้วค่ะ คันนี้เนี่ยมีรางเลื่อนสำหรับลูกค้าที่เอ่อไปต่างจังหวัดต้องใช้วางกระเป๋าเดินทางค่ะ ประมาณนี้ นี่แล้วก็ปิดได้ง่ายๆดึงลงมา คันนี้เนี่ยมีสเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ ลูกค้าเผื่อชอบค่ะ เป็นแบบของทางร้าน ผ้าม่านก็มีนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นลำโพงที่เราบอกเนาะจัดเต็มเสียงเนี่ย surround มากข้างหน้าด้านหลัง คันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ คันต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองติดตามกันดูนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ